สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นวิดีโอเล่นไปบ่นไปพล่ามไปของชาลีนะครับ เอ่อ ปกติแล้วคนที่จะเข้ามาในวิดีโอนี้ก็คือจะต้องมาจากนิยายล็อกอินข้ามศตวรรษนะครับ แต่บางทีก็มี คน คิดว่านะ คิดว่าน่าจะมีคนที่หลงมาโดยไม่ได้ตั้งใจอยู่เหมือนกัน <coughs> วันนี้ก็มีเรื่องอยากบ่นเหมือนกัน พอดีว่าได้ไปไอ วันนี้ผมไปซื้อ เมาส์ปากกาวาคอม เอ่อ ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ เฉพาะส่วนปากกา เพราะว่าผมทำปากกาเสียไป ก็คิดว่า เดี๋ยวได้ปากกาใหม่ก็จะได้วาดรูปต่อสักที ไปเดินวนวนหาเอาที่จริงเอาเอาฮาร์ดดิสก์ฮาร์ดดิสก์ไปเคลมด้วย ไปเคลมที่พันทิป ก็ฮาร์ดดิสก์เคลมเรียบร้อยดีครับ ไม่มีปัญหาอะไร แป๊บเดียวก็เสร็จ แต่ว่ากว่าจะเดินหา ร้านเจอร้านศูนย์ของ Western Digital วนอยู่นั่นแหละครับ กว่าจะเจอ แต่ก็ก็ยังดีครับ เจอแล้วก็เออเขาก็ทำท่านทำนั่นทำนี่ แล้วก็เปลี่ยนให้เลยรวดเร็วทันใจ ถือว่าใช้ได้ แต่ว่าหลังจากนั้นผมก็เดินออกมา แล้วก็เออจริงผมถือเงินไปด้วย เป้าหมายก็คือจะซื้อ เมาส์ปากกาใหม่มาใช้แทนมาใช้แทนอันเดิมที่มันเสียไป ก็ พอไปถึง เจอพนักงานร้านแบบ เขาไม่ต้อนรับแขกกันนะ ไม่เข้าใจว่าทำไมคนขายของถึงทำกิริยาท่าทางแบบนี้กับลูกค้า บางทีเขาอาจจะไม่ค่อยอยากจะได้เงินก็ได้ <coughs> หรือว่าแค่ปากกาเดียวราคา พัน ห้าร้อยเก้าสิบบาท เขาคงคิดว่าไม่สำคัญมากพอที่จะเอาใจใส่ลูกค้า หน้าตาโหดๆอย่างผมละมั้ง ยิ่งคนขายของน่าจะเห็นเงินเป็นสำคัญนะ ไม่ต้องถึงกับว่ามีใจรักบริการอะไรอย่างนั้นหรอก แต่ว่าของนี้มันทำงั้นได้ ผมก็ อยากจะขอลองเขานะบอกถามเขาว่ารุ่นนี้ใช้ได้ไหม เอ่อ ไอ้คุยกันมันก็คุยกันรู้เรื่องนะ แต่ว่าไอ้วิธีการพูดของเขามันแบบ มัน กระด้างอะครับ ห้วนห้วนเป็นผู้หญิงหรือเปล่า ไม่มีความอ่อนหวานแล้วซะเลย อันนี้ผม ผม ผมไม่บอกชื่อร้านนะ เดี๋ยวมันจะเสียหายเขา ไม่อยากมีเรื่องมีราว สรุป สรุปว่าผมก็ไม่ได้ซื้ออะไรมาเลย เดินออกมาเพราะว่า โมโหว่ะ พิโรธ หลังจากนั้น ผมก็คงจะซื้อผ่านเว็บแล้วมั้งคราวนี้ อืม อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ มีเสียงซอมบี้ เออ ก็เซ็งครับ แทนที่จะได้ของมาใช้เลยทันทีก็ ก็กลายเป็นว่า เอ้ย ก็กลายเป็นว่า ต้อง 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 ต้องมาสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ต เสียเวลาอีกพักใหญ่ๆครับ กว่าจะได้ อุตส่าห์ว่ามีอารมณ์อยากจะวาดรูปเต็มที่แล้วเนี่ย เอ่อ ผมต้องการซื้อเมาส์ปากกามาก็ทำหลักๆ สองสาม อย่างนะ อย่างแรกก็คือสำคัญอะ ตอนนี้สำคัญที่สุดก็คือการ ทำเว็บสอนวาดการ์ตูนเป็นภาษาอังกฤษ ก็คือ หลักๆง่ายๆคือเราทำคอนเทนต์ทำเนื้อหาสอนวาดการ์ตูน ก็คือก็คิดมั่นใจ เอ้ย เข้าใจเลยว่าทำไมคนถึงเกลียดไอ้ creeper นี่มากนัก โอ้เกือบตายพระเจ้า ก็ ทำเว็บคอนเทนต์สอนวาดการ์ตูนเป็นภาษาอังกฤษ แล้วทีนี้เราก็วางโฆษณา ก็เป็น ก็พื้นๆธรรมดาครับ คน คนส่วนใหญ่เขาก็ทำกัน คนที่มีความสามารถนะ ก็พอเราได้ คนเข้าเว็บเยอะๆ แบบถ้าเนื้อหาเรามีคุณภาพอย่างเงี้ย เขา คนเข้ามาดูเยอะๆ เรารู้สึกว่าเฮ้ย เว็บเราดีว่ะ ใช้ได้ว่ะ อย่างเงี้ย เขาก็จะเข้ามาเรื่อยๆ ทีนี้เราก็จะวางโฆษณาเล็กๆ ไม่ต้องมาก เอาแค่เหมาะสมพอประมาณในเว็บของเรา คนก็จะมาดู คนก็ เอ่อ คนที่ เขาสนใจเขาก็จะคลิกเข้าไปทีนี้ แล้วก็ผมเนี่ย ผมก็จะได้ค่าประมาณว่าค่านายหน้าโฆษณา เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาให้ความสนใจกับเว็บของผม ผ่านเนื้อหาผม ผ่านเว็บผมอะไรเงี้ย อ่าฮะ ผมก็จะได้ส่วนแบ่งจากค่าโฆษณานิดหน่อย ก็อาศัยคนเข้าเยอะๆ เนื้อหาเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ย ผมก็คิดๆเอาไว้นะครับว่า เอ้ย ไอ้ ไอ้ของอย่างเงี้ย อย่าง อย่างเรื่องวิธีการวาดการ์ตูนเนี่ย คนเรามัน มัน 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 มันเป็นอะไรที่มันหวีพัง มันเป็นอะไรที่มันอยู่ได้นานอยู่แล้วอะครับ ก็คือ ก็คือ ก็คือว่าเนื้อหามันไม่ตายครับ พอ พอมีคนหนึ่งเรียนรู้ไปปุ๊บ เฮ้ย เดี๋ยวมันก็จะมีคนรุ่นใหม่ๆ คนที่มีความตั้งใจใหม่ๆ เข้ามา หาเนื้อหาเรื่อยๆ ผมก็ อ่า ตอบสนองไป เนื้อหาที่ผมทำไว้ตอนแรกๆ มันก็จะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อ่า ทีนี้ พอเพิ่มขึ้นปุ๊บ คนเข้าสม่ำเสมออย่างเงี้ย ผมอัพเนื้อหาสม่ำเพิ่มเนื้อหาสม่ำเสมอ ก็ รายได้จากส่วนนี้ ก็จะมีเพิ่มมากขึ้น จนถึงระดับหนึ่ง ซึ่งความตั้งใจผม ผมคิดเอาไว้ว่า เฮ้ย เอาแค่ เลี้ยงตัวได้ก็พอแล้ว ไม่ได้ให้มันร่ำรวยหรูหรา ไป อวด เชิดหน้าชูตาให้ใครฟังได้ว่า เฮ้ย ทำ ทำเนื้อหาทำบทฝึกทำคอนเทนต์จนร่ำรวยอะไรเงี้ย ก็คิดว่าเอาแค่ให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขในโลกนี้ก็คงจะเยี่ยมยอด เพราะว่า คือการวาดการ์ตูนเนี่ยมันเป็นความสุขสุดๆอย่างหนึ่งของผมเลยนะ เอ่อ คือมันมันไม่ใช่ความสุขแบบที่ว่าโอ้โหวาดไปก็ยิ้มไปหัวเราะไป อะไรพวกนั้นไม่ใช่นะครับ คือ มันเป็นของที่เราแบบทำได้เพลินนะครับ นั่งวาดการ์ตูนบาง อย่างบางคนชอบเล่นเกมอะไรเงี้ย มันก็มีความสนุกของมัน แต่ว่า หลายคนจะมีความรู้สึกว่าไม่อยากเล่นแล้วว่ะ เล่นไปรู้สึกมันเบื่อ มันก็อย่างนั้น มันก็เหมือนเดิม มัน มันไม่ได้ให้ความ พึงพอใจกับเราอย่างที่เคยได้รับสมัยตอนแรกๆ เมื่อก่อนผมก็ชอบเล่นเกมมากนะ จริงตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้เล่นมากเท่าเมื่อก่อน เล่นนิดๆหน่อยๆ พอให้ พอให้หายอยากในช่วงที่มันอยากนะ แล้วหลังจากนั้นก็เลิกเล่นไป มัน มันไม่สนุกถึงขนาดนั้นแล้วนะ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวผมนะครับ ผมก็เลย เลิกเล่นเกม ก็เล่นเล่นอยู่บ้าง อย่าง อย่างตอนนี้ก็เล่นอยู่เนี่ย คุยไปก็เล่นไปด้วย ก็เป็นต้องเป็นเกมพวกนี้ครับ พวกเกมพวกไม่มีจุดหมายหลักอะไรชัดเจน เล่นได้เรื่อยๆ เพลินๆ เมื่อกี้ผมเพิ่งเพิ่งเล่นเกม The Witcher สอง มา โคตรยาก มัน มันก็ไม่ถึงกับโคตรยาก แล้วถ้าตั้งใจจริงๆ มัน มันก็ทำได้ แต่ว่ามัน มัน มันต้องอาศัยความตั้งใจมาก ผมก็เลย ก็เลยเลิกไปก่อน คือเอาพลังไปใช้กับอย่างอื่นดีกว่า โอ้ฝนตกอีกแล้ว ผมยังไม่เจอเหล็กเลยเนี่ย ไอรอนเนี่ย อ่า ก็นั่นแหละครับ ผมจะไปซื้อเมาส์ปากกา ก็หงุดหงิดมาวันนี้ ขากลับรถก็เยอะ รถติดเพราะว่าเมกา อ่า ห้างสรรพสินค้าเมกาบางนาเพิ่งจะเปิดวันนี้ รถ แบบ โอ้โห ชิบหายไปวอด ติดยาวเลยครับ แต่ แต่ก็ไม่ถึงกับยาวมากนะ ถ้าเทียบกับ กับช่วงสอบแถวรามแล้วก็ถือว่าธรรมดา ก็ วันนี้ก็ เน็ตก็ยังใช้ไม่ได้ตอนนี้นะ ตอนที่ผมไอ้กำลังบันทึกวิดีโอนี้อยู่เน็ตก็ใช้ไม่ได้ เพราะว่า ร้านข้างล่างปิด ผมต้องปกติผมจะอาศัยเน็ตจากร้านข้างล่างชั้นล่างสุดของหอครับ ก็ ก็ไม่ได้จ่ายเงินหรอกครับ อาศัยที่ว่าเวลาเวลาเขามีปัญหามีเรื่องมีราวอะไรผมก็ไปช่วยเหลือ อย่างคอมเสีย โอ้ ต้องไปอัปเกรด ไปเคลม ไปซ่อมอะไรอย่างเงี้ย ไปแก้ปัญหาให้เขาผมก็ไปจัดการให้ แค่นั้นครับ ไม่มีอะไรพิเศษ ก็ช่วยเหลือกันไปครับ ผมก็อาศัยอินเทอร์เน็ตเขาเปิดเน็ตเล่นนั่นเล่นนี่ ก็ไม่มีไม่มีอะไรมากครับ ก็แต่งนิยายเด็กดีดูเว็บ YouTube อาจจะโหลดหนังโหลดซีรีส์มาดูบ้างบางทีครับผม พูดถึงซีรีส์ตอนนี้ก็ติด Game of Thrones อยู่ สนุกดีนะ ก็ เอ่ แหมอยากจะพูดรายละเอียดของของซีรีส์นี้ก็ไม่ค่อยรู้มากเท่าไหร่ เพราะว่ารู้ก็รู้จักแต่ชื่อตัวละคร ไม่รู้จักชื่อนักแสดง <laughs> โอ้ผมว่าฐานฐานหินนี่มันจะเยอะไปแล้วนะเนี่ย ก็ หลังจากเราจะพูดอะไรนะ โอเค เออ ก็ใช่การ์ดจอผมก็ยังขายไม่ออกเลย ลดจากพันสามเหลือพันสองเหลือหนึ่งพัน จนบัดนี้ยังขายไม่ได้เลยครับ ก็เดี๋ยวก็แต่ว่าแต่ว่าพอดีได้ฮาร์ดดิสก์มาแล้วเดี๋ยวก็จะคงจะขายฮาร์ดดิสก์อาจจะขายถูกๆหน่อย แต่ประกันมันก็เหลือตั้งปีหนึ่งนะ ปีหนึ่งเต็มๆเลยนะ น่าจะพอได้แล้วครับผมคิดว่า ก็ พอ แล้วชิ่งที่จริงหลังจากซื้อเมาส์ปากกานี้ผมเรียกได้ว่าสิ้นเนื้อประดาตัวเลยนะครับ แทบจะไม่มีเงินเหลือเลย แต่ว่า แต่ว่าพอขายฮาร์ดดิสก์ได้ก็จะมีเงินเหลือมาซื้อกับข้าวกินมั่ง ซื้ออะไรอร่อยๆกิน ชีวิตช่างอาภัพ จนบัดนี้ยัง ยังหาเหล็กไม่ได้เลย แมงมุม อยู่ตรงนั้นแหละ โชว์ ชั่ว นี่ไอ้ยา ไอ้ texture pack ตัวนี้มันทำ monster ออกมาน่ากลัวจริงๆ เออ ชักจะไม่ค่อยอยากเก็บแล้วครับ เพราะมันเยอะจัด มีเท่าไหร่แล้วเนี่ยโหหกสิบสี่หกสิบสี่ เวลาต้องการหาไม่ค่อยเจอหรอกครับ แต่ว่า เวลาไม่อยากจะได้เนี่ย แม่ มาจากไหนก็ไม่รู้ เราเคลียร์ที่สูงก่อน ถอยถอยถอย โอ้ชุบ เดี๋ยว ดาบพังหมดผมกลับอะ ไอ้ลืมลืมทำเครื่องหมายไว้ว่าจะกลับไป บ้านได้ยังไง แผนที่ยังไม่ได้ทำ ลืมไปเรื่อยๆว่าทำยังไงแผนที่ ไม่เป็นไรครับ เวลามี นะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ แล้วก็ และเราก็ได้มาซึ่ง คบไฟ torch torch ที่ดูแล้วเหมือนกับ candle candle เออ พูดถึงไปว่าผมผมจะทำวิดีโอ tutorial สอนภาษาไอ้สอนวาดการ์ตูนเนี่ยผม ผมว่าจะลองพากย์บรรยายเป็นภาษาอังกฤษดูนะครับ ก็คือเป็นการ ฝึกฝนทักษะการพูดภาษาอังกฤษของตัวเอง ในในในตอนแรกผมคิดนะครับว่าเฮ้ยเราอยากได้พูดภาษาอังกฤษให้มันเป็นสำเนียงไทยแบบรักษาความเป็นไทยอะไรเงี้ย แต่พอเอาเข้าจริงๆ <laughs> สำเนียงยังไงมันก็เป็นไทยอยู่แล้ว พูดไปแบบเหมือนเหมือนเหมือนกับหลงตัวเองครับว่าเอ้ยเราสามารถพูดภาษาอังกฤษได้สำเนียงเหมือนกับเจ้าของภาษาจนต้องตั้งใจเปลี่ยนสำเนียงมาให้เหมือนกับเป็นคนไทยอะไรอย่างเงี้ย แต่เอาเข้าจริงๆมันไม่ใช่แล้วครับหลงตัวเองครับ <laughs> แต่ก็ดีนะครับเวลาอัดอัดวิดีโอไว้อย่างเงี้ยได้ยินเสียงตัวเองก็ทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องแก้ไขตรงไหนยังไงบ้าง ก็ ก็ดีครับฟังพูดถึงเสียงตัวเองในในวิดีโอแล้ว อย่างแรกคือเสียงผมเนี่ยมันมันแหลมกว่าปกติมากๆเลยเพราะว่าถ้าเราถ้าเราได้ยินในเสียงของตัวเองที่เราพูดเนี่ยปกติมันจะก้องอยู่ในหัวก่อนนะครับเราจะได้ยินเสียงเนี่ยมันจะมีความก้องเพราะว่ามันคลื่นเสียงมันสั่นสะเทือนในหัวเราครับใน หัวกะโหลก ในช่องว่างโพรงจมูกโพรง หน้าผากมันมีนะโพรงหน้าผากไซนัสนะครับก็แถวๆนั้นแหละ เอ๊ะทำไมสีไม่เหมือนกัน อ๋อเป็นแค่แสงก็ อ่า อ่าวนซะละ อะไรวะ ก็ พอได้ยินเสียงตัวเองในคลิปแล้วก็ <laughs> ขำครับ ว้าเหล็กเจอเหล็กแล้ว หลังจากการเดินทาง อันยาวนาน ช่วงเวลาเนี้ยเวลาเจอของเนี้ยไอ้ creeper นี่ชอบโผล่ ว้า เสียงมาจากทางไหนวะ โอ้ ไกลๆนะ เอาเป็นว่าผมกลับก่อนดีกว่า ได้เหล็กมาสี่อันหาทำดาบได้อันหนึ่ง อืมกลับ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  โอ้ตรงนี้ยังไม่ได้ไปเลย ไปทางนี้มันก็ตันนะ ย้อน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  ไปทำสัญลักษณ์ตรงนี้ให้เห็นได้ชัดๆอย่างที่ผมเคยพูดนะครับว่าถ้าเราเอาคบไฟไว้ด้านขวาในตอนขาเข้านะตอนเดินเข้าแล้วเราเดินกลับโดยรักษาให้โคมไฟอยู่ด้านซ้ายตลอดเราก็เราก็จะ มั่นใจได้ว่าเรานั้น เดินกลับทางเดิม แน่นอนโอ้ย ขี้โกง ไอ้ monster พวกนี้มันขี้โกงอีกอย่างนึงคือมันมองเห็นเราหลังกำแพง แต่ก็ว่าก็อย่างว่านะคน ก็อย่างว่านะก็ มันมันก็เป็นแค่ เอ ไอ พื้นๆนะครับจะให้มันซับซ้อนมากก็คงไม่ไหว ก็ก็เลยต้องให้มันโกงหน่อย ไม่งั้นมันมันความท้าทายที่คนเล่นจะได้รับมันก็จะน้อยน้อย เยอะจริงๆ บอกตามตรงว่าฝนตกบ่อยมากเลย ถ้า ถ้า ถ้าเป็นคอมเก่าผมแม่ผมจะหงุดหงิดมากเลย เพราะว่าเดินสักพักฝนตก สักพักฝนตก สักพักฝนตกอะไรฟะ คือ คือคอมเก่าผมมัน มันช้าครับ ถ้าฝนตกแล้วมันจะกระตุก กระตุกแบบกระตุกบัดซบอะครับ ก็เลย ผมก็เลยไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้เท่าไหร่ จะว่าไปก็บ่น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 มาสิบห้านาทีแล้วเนี่ย เอ เหมือนเราจะ หลอมหินหลอมแก้วเหรอ ทำไว้ทำไมวะ ตอน ตอนที่ทำไม่ทันคิด พอมาเจอแล้ว เอ่อ ตอน ตอนที่จะทำเนี่ย มี คือมีแผนอยู่ในหัว แต่พอทำออกมาแล้วลืมครับ เอ่อ เอา เอาปัจจุบันก่อนแล้วกัน โอเค อันเดียว ใส่ไปเลยก็ได้มั้งมีเยอะ นี่ก็เราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลา เยี่ยม ฟลินต์ เอ่อ อันนี้เอามาทำธนูได้ก็ดีเหมือนกัน ทำธนูซะหน่อยก็ดี โอเค ครึ่งหนึ่ง สิบสอง เอ่อ วันนี้ พอได้พูดอย่างนี้แล้ว เวลามันผ่านไปเร็วนะครับ แป๊บเดียว อ้าว ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ฟลินต์เหรอ โอ้ ใช่ ต้องใช้ขนนก ผมไม่มีขนนกเลย อืม นี่อะไรเห็ด ของกิน ของกิน เห็ด <laughs> อ่า ฉัน ฉันวางเห็ด <laughs> สารพัดเห็ด ต้นไม้ ดอกไม้ อ่า ขาซอมบี้ ขาซอมบี้ <laughs> Spider Eyes ไม่เห็นว่ามันจะมีประโยชน์ตรงไหนเลย ก็อย่างว่านะเกมมันยังไม่ใช่เวอร์ชันสมบูรณ์ คงกระดูก กระดูก กระดูกเก็บไว้ก่อนบ้างก็ดีเหมือนกัน เหมือนจะได้ใช้ ซีด อืม ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมจะรีบทำฟาร์มนะ แต่ว่า ตอนนี้ รู้สึกว่าพวกหมูพวกวัวเนี่ยจะสมบูรณ์ดี คงไม่ต้องทำมั้ง เอ่อ โอ้ ตอนนี้ที่สำคัญก็คงเป็นการค้นหาเหล็ก ครับ ตัดไม้มาเพิ่ม โอเค ถ้าอย่างนั้น อ่า วิดีโอนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพลินเนาะ สิบแปดนาที สวัสดีครับ